ไฮไฮ มาแล้วแพท 2.8 วันนี้ทำอะไรบ้าง อันดับแรก นะครับ พี่ดีลุกค่ะ ซื้อก่อนค่ะ ซื้อค่ะ ซื้อค่ะ ซื้อค่ะ
花
โอเค ต่อไป รับเพชร
酒を手に。
อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาอ่าน กาชาเลยแล้วกันเนาะ
景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。
เขามีตกใจอะไรกันเหรอ มีตกใจอะไร
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
คือเมื่อกี้ไม่ตกใจอะไรเหรอ
あの頃とはもう違う。
ไม่มีอะไรเลย
旧友とまた。
อ่ะ พี่ดีลุกก็ได้ อ่ะ พี่ดีลุก พี่ดีลุก เปลี่ยนสิครับเปลี่ยน
行こう。潜在的脅威を排
ปีก อ่ะ พี่เปลี่ยนปีกด้วย
旧友とまた。
เอาสถานการณ์ณตอนนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนทีมก่อน สถานการณ์ตอนนี้ของเราที่สิ่งที่เรามีอยู่ก็คือ น้องคล
あれ、
ี
ドドコどこ？
น้องคลี่เรา C4 แล้ว ซึ่งเราคิดว่าเราคงไม่ปลดดาวน้องเพิ่มแล้ว 5 กับ 6 มันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ส่วนคาซึฮะ เรามี C0 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากได้ตอนนี้คือคาซึฮะ C1 และเฮโซ
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
และเพชรที่ไม่ได้มีเยอะ
あの頃とはもう違う。
จะได้ แต่คิดว่าน่าจะถึงการันตีทอง ซึ่งครั้งก่อน เราหลุดได้ใครมานะ เนี่ย ได้แม่จีนมา เพราะฉะนั้นเรามีการันตีหน้าตู้แน่ๆ ไปเลยไหม ไปเลยเถอะ ให้คาซึฮะ ไหนก็มาซะเร็ว แล้วเฮโซกูจะมาไหมเนี่ยฮะคาซึฮะ เอ็ง ขอบคุณคาซึฮะที่พาเฮโซมาให้เราด้วย โอเค สิ่งที่เราอยากได้เราได้ครบละ เนี่ยพอใจละ คือ
悠々とまた。
ไม่กะเปิดดาวสีเฮโซอยู่แล้ว เพราะว่า ครั้งก่อนชิโนบุเราซัดไป ร่วม100กว่าโล ไม่อยากนับ เอาเป็นว่า2ทองอะได้ชิโนบุ 40 เพราะฉะนั้นเฮโซแค่นี้เราพอใจละ หยุดที่เหลือเพราะว่า รอลุ้นตู้อาวุธแพทหน้า ว่าจะได้เป็น วูฟไหม ถ้าวูฟ rate up เราจะกดเอาวูฟแล้วนะ แพทหน้าไม่รอ คือกูรอมา2ปีแล้ววูฟยังไม่มาหากูสักเล่มเลย แล้วเจ้าสัวถืออะไรอยู่ตอนนี้ เจ้าสัวถือดาบหิน จริงๆ พยายามไม่เตรียมของอะไรให้พร้อมเท่าไหร่นะ เพราะว่ากลัวเป็นแบบชิโนบุ แล้วตอนนี้คือเราแกลบไง เราไม่มีแรง จะไปเติมอะไรเพิ่มเยอะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ตอนนั้นให้ใครถือ artifact รอไว้ อันนี้ ไม่เป็นไร ค่อยว่ากัน อาวุธอะมีรอไว้แล้ว อาวุธเนี่ยมี ถอดออกมาจาก หยันเฟยมารอเลยนะ ให้หยันเฟยไปถือลอสแทน ก็คงสลับสลับกันใช้อะแหละ โอเค ก็คงจะแค่นี้ BP นี่มันก็ได้ แฟชั่นดีนะเนี่ย สีได้อยู่ สีได้อยู่ ผ่านผ่าน